สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้พบกับจอมซนพาเพลิน Channel เด้อจ้า วันนี้จอมซนก็จะพามาแกงเห็ดหน่อไม้รวมเด้อจ้า ก็มาเริ่มทำกันได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำใบยะนางเด้อจ้า สองใส่พริกหอมกระเทียมที่เราโขลกไว้เด้อจ้า ถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำลงไปเพิ่มอีกเด้อจ้า ต่อไปก็เอาหน่อไม้เห็ดที่เราเตรียมไว้มาใส่เด้อจ้า ใส่ไปเลย คนให้เข้ากันจักหน่อยจ้า แล้วก็ปรุงรสเลย ต่อไปใส่ผงชูรส ใส่เกลือจักหน่อย ใส่น้ำปลาร้าจ้า ปรุงรสให้มันแซ่บมันนัวตามที่เราต้องการเลยจ้า คนให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน ก็ปิดฝารอให้มันสุกเลยจ้า พอสุกแล้วก็เอาใบอีตู่ลงไปเลยจ้า คือดำแท้น้อใบอีตู่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมรับประทานได้เลยจ้า